เลิกตีสองเลิกบอกก่อนเดี๋ยวที่มาบ่นคืองานที่แล้ว
ไม่บ่นหรอก
อะไร แกไม่ได้ดูข่าวนี่ เขาไม่ให้เลิกเช้าแล้วเขาให้เลิกแค่ตีสอง
ครับ
แกไปโต๊ะข่าวไหนมาถ้าเลิกเช้าได้อยู่กับฉันสองคน ที่พาอยู่กันแจ้งนู่น เอาจักท่าก่อนดูพ่อ
โอ้โห
ยิ้มให้แม่
ไม่ไม่
ถ้าได้เมียบ้านนี้ กันสักคน ฉันจะไม่บ่น เลยสักคำ ทั้งนาและไร่ พี่ไม่ทำคอยให้แต่ดำกับเกี่ยว จะเอาใครร้องเว้ย ใครยิกร้อง เอ๊ะดวงไม่ดีแล้วกูออกฉากแรกเด็กน้อยร้องใส่ ฮะ เนี่ย นี่แกเมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่เหลือ ขวดเอ็มร้อยน่ะกูว่าไม่ใช่เอ็มร้อยหรอก
ทำไมอ่ะ
กูว่าเอ็มร้อยฝาหลวง
มึงก็รู้ดี
ลูกนี้ก็เขาชวนมึงกินเหล้าขาวจริง
คอยให้ รับรางวัลก่อน ขอบคุณพี่ชายครับ ขอบคุณครับ อ่า
โอ้โหจับมือด้วย
ครับ งฮะ
กราบขอบพระคุณครับ
ตอนนี้สบายดีครับครับผม งดสัมผัสมือครับจับอย่างอื่นแทนนะ จับขอบคุณนะพี่เลยขอบคุณครับเขาห้ามจับมืออ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปนอนไหลอีก คอยให้แต่ดำกับเกี่ยว ใจสักผ้าผูกกันแต่เขาส่วนฉันคอยแต่เอาอย่างนี้ เอาอกเอาใจเมีย ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณพ่อ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก แม่ครัวจ้าแม่ครัวจ้า
อาหารที่หา มาให้รับทาน มีทั้งของคาวและของหวาน
เป็นไง
ลิเกรับทานแล้วอร่อยดอกดี จะขออวยพรให้คณะแม่ครัวขอให้ท่านมีผัวลิเก อ้าวคนดูรู้มาก
เขาติดตามตลอด
ก็ติดตามตลอด
เออ
เฉพาะลงให้กูพบ
พวกดูลิเกมากเป็นนี่แหละ แม่พวกคนดีเช้านี้ขอดีจังจ้าจะอย่าลืมนะจ๊ะขัวให้ลิเกกินหน่อย ใส่หมูเยอะๆใส่ผักน้อยๆขัวให้อร่อย อย่าลืมนะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะ จบเร็วนะจ๊ะ ลิเกตะกะ และหน้าชะมก แม่ครัวผมดก โอ้ย อัตจัน ใครย้ายกลุ่มนาไปไว้ข้างหลังเธอ
นั่นแหละ
ทำไมกรีดแสบแก้วหูแท้ ขอบคุณนะครับเออเขาเอาเก้าอี้ไว้ให้นั่งทำไมไม่นั่งทำไมชอบนั่งเสื่อเนี่ย ฮะ
มันไม่วะ
มันไม่ว่าเนาะอืมต้องนั่งเหยียดตีนให้ลิเกเนาะยังว่า
อืม
โอ้ยทำไมนั่งคนจองหองเถอะ
นั่นเด็
ลบทางให้รถพ่วงนะครับรถพ่วงกำลังเดินทางผ่านนาโรงลิเก เออโอ้ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับขอบคุณอย่างสูงครับมันมามันไปเด้อพี่เด้อ
โอ้ ครับขอบพระคุณครับ
เออ ถ้าลิเกจะดีรางวัลมันต้องมีตลอดนะพี่ เอาแม่เลือกหาบันนั่งนะครับเลือก นี่
รับอะไรด้านซ้ายด้วยครับ รับอะไรด้าน
นะ
ไหนครับ
ซ้ายด้วย
ไหนครับ
ขอโทษครับหางหมาขอโทษ
ไอ้คนข้างในก็ตาดีแต่แท้
หวัดดีนางเอกช่องสาม นางพญาผมขาว อัศจรรย์โอ้ยสะโอดแต่แต่บ้านนี้มีแต่คนขาวขาว
อืมผิวเนี่ย
ผมเนี่ย อะ อะไรนะ เล่นตอนจบแม่ที่ด่วนกลับบ้าน
โอ้
เอาจริงๆนะถ้าแม่ด่วนแม่ก็ไม่น่ามาดอก นายไม่ได้ว่าเด้ออันนี้ทักท้วงเฉยๆเดี๋ยวจะเครียดไปขี่ใส่หลังโรงลิเก ขอบคุณเด้อแม่เด้อดูไปเรื่อยๆนั่นเลยขอบคุณเจ้าหน้าที่อปพรนะครับเด้อมารักษาความสงบอืม
ครับผม
สงบจริงๆเลยว่า เริ่มจะเรียบร้อยแล้วสงบเงียบปัดเลย
เออ
นั่นเลยดูกันไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไปไหนดอก
ครับผม
เป็นไงมึงช่วงนี้เป็นไง
ฮะ เอาช่วงนี้กับโควิด
เออ
ติดทำธุรกิจ
ทำธุรกิจ
เออเป็นค้าขายค้าขาย
เอาดีแล้ววะ
เออ
จักพลิกแพง
โอ้ยแต่ทางกูเปิดมานี่ยังขายไม่ได้เลย
มึงเปิดร้านขายของเนี่ย
เออ
ขายไม่ได้เลย
ไม่ได้
จักเดือนแล้วนี่เปิดจักเดือนแล้ว
เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่า
เออไปเดินตามหน้าบ้านเขาก็ไม่ซื้อ
นี้
เออ
มึงเปิดอยู่แถวไหนเผื่อกูผ่านมาผ่านไปจีแวะซื้อ
แถวชุมพวง
นี้
มึงหลักกูไม่เพื่อน
เอาไปลากละเพื่อนกัน
เอามึงต้องอุดหนุนกูหน่อยแล้วยังไง
โอ้ยแน่นอนเพื่อนกันต้องอุดหนุนว่าแต่ว่ามึงขายอะไร
อุด ลงศพ
ขายลงศพ
เออ
เอางี้เด้อ
ทำไม
เก็บไว้นะ
ทำไมล่ะ
ไว้ใส่พ่อก็แม่มึง ขอบคุณอย่างสูงเลยครับห้องน้ำห้องท่าสะดวกแท้ๆหลายห้องเลยแต่ขี่ได้อยู่สามห้อง
สะดวกครับ นั่นเอง
ประตูโอ้ยประตูห้องน้ำวัดนี่โคตรหรูเลย
เป็นไงเพื่อน
เขาใช้ไม้พยุงทำ ห้องไหนก็เอาไม้ตีพยุงไว้เดี๋ยวมันจะลุดเบา
อืม
ขอบคุณอย่างสูงก็อะไรนี่นะ อุ้ยทำไมขยันทักท้วงเลย ฮะ เนี่ยไม่มีกวนเนี่ยโอ้ แกขี่ตรงไหนก็ได้ดอก รับตาก็ไม่มีใครดูแกแล้ว
อันนี้มึงเข่าห้องฝั่งไหนเนี่ย
กูเผาฟังนี่
ฝั่งคาง
เออ
โอ้ยกูเข่าข้างหลังเลย
เป็นไง
ดีทุกอย่าง
นี่
แต่ไม่มีน้ำสิ
อ่ะสมมตินามไปตามท้องเรื่องเออ เออจ้าจ้าจ้า เขาไม่น่าหาแกมาปุ่นก็พวกฉันเลยเนาะ ทำไมพูดเก่งแต่แต่น้อยๆเขาเอาเขียดตีปากกันนะ ขอบคุณร้านค้าร้านขายเยอะแยะเด้อครับเด้อจะขายได้เบิ่งยังถ้าอยากขายหมดไม่ยากหรอกครับ
ครับผม ทำไม
ติดป้ายเลย ลงทานแป๊บเดียวหมดเกลี้ยง หมดยังไงก็หมด สมมตินามไปตามท้องเรื่องฉันเองมีชื่อว่ากบครับ
ผมเองไม่ชื่อว่าไข่ครับ
ทุกวันนี้อาศัยอยู่ในวัด
อ่าฮะ
แต่ก่อนมีเพื่อนอยู่อีกสองคน
สองคน
นั่นเด็กชื่อเติม
อืม
ใกล้ลำพองแต่ตอนนี้แยกย้ายกันไปหางานทำหมดแล้ว
นั่นเด็ก
ได้ข่าวมาว่าไอ้ลำพองได้ดีได้ดี
ได้ดีได้ดี
เป็นทหารภายในเมืองเป็นถึงหลวงลำพอง
อืม นั่นเด็ก
แต่เติมนะสิเพื่อน
ทำไมเพื่อน
กูได้ข่าวมาว่าตอนนี้มันไปอยู่ที่บ้านทุ่งพานกระต่าย
มาดูมากระต่าย
ไปอยู่กับซอย
อยู่ก็ซอย
นั่นเด็กไม่รู้ว่าป่านนี้ชีวิตมันจะเป็นยังไง
เออแต่ก็คิดถึงเพื่อน
คิดถึง
อืม
เดี๋ยวจะเดินทางออกจากวัดไปหาเพื่อนสักหน่อย
ไปหาเพื่อน
เออ
และชักชวนชวนกันไปชัก
มึงยังไม่ได้ชักนี่ตั้งแต่เย็น
อย่าชักช้าให้รีบไปงั้นมึงลองเลย
อ๋อ ไป
อ้าว มึงไม่ลองสั่น